พบกับผม Toze Channel ครับช่วงสุดท้ายครับของโทสสัญจรวันนี้ครับที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดท่าพูด นะครับ มีเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ครับบทสวดของท่าน นะครับ มีประวัติความเป็นมาของท่าน มีคำบูชาพระธาตุจุฬามณี จุฬามณีเจดีย์ <coughs> สวยงามมากๆ คำไหว้บูชาพระบรมธาตุ มีพระพุทธรูป นะครับด้านข้างมีระฆังด้านข้าง นะครับสวยๆนะครับด้านนี้นะครับผมอันนี้มาดูกันคร่าวๆนะครับ เวลาของเรามีน้อย นะครับที่นี่ นะครับก็ เริ่ม แดดร่มลมตกกันแล้วนะครับ แล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับผม มีการถวายสังฆทาน ที่นี่แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ พื้นบ้าน วัดท่าพูดครับ แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับกับวัดท่าพูดครับ แล้วพบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ